สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Seven Dwarfs
เวนดา วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่เกี่ยวข้องกับสาขาเรากันค่ะ
นั่นก็คือสาขาโฆษณาและประชาสัมพันธ์ก็คือตอนนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าคณะเราเนี่ยมีสาขาอะไรบ้างแล้วก็ด้วยความที่มันเปลี่ยนหลักสูตรเนาะจากหกหลักสูตรเหลือสี่หลักสูตรคนก็เลยสับสนว่าเฮ้ยแล้วโฆษณามันมีอยู่ไหมแล้วมันต้องไปรวมกับหลักสูตรอื่นหรือเปล่าวันนี้เราก็เลยจะมาตอบคำถามทุกคนกันค่ะ
ประชาสัมพันธ์ ใช่ อืม เดี๋ยวเราไปดูคำถามแรกกันเลยค่ะ
คำถามแรกนะคะในคณะมีกี่สาขาอะไรบ้าง
คณะเรานะคะตอนนี้มีทั้งหมดสี่สาขาค่ะจากปกติหกสาขานะคะตอนนี้ก็จะเหลือเป็น ซี เอ็ม ที จะเป็น Creative นะคะแล้วก็เกมดิจิตอลแล้วก็ เอฟ ที พี เนี่ยจะเป็นภาพยนตร์แล้วก็เป็นวิทยุโทรทัศน์แล้วก็มีอะไรคะ
อืม เอ พี ค่ะก็คือสาขาของเรานั่นเองก็คือโฆษณาและประชาสัมพันธ์ค่ะอันสุดท้ายก็คือ
พี ที นั่นเอ
<laughs> ใช่ค่ะเป็นแบบเกี่ยวกับการพิมพ์แบบพวกบรรจุภัณฑ์อะไรประมาณนั้น
ง ใช่ ใช่
คำถามที่สองนะคะสาขาที่เรียนเรียนอะไรบ้างคะลองยกตัวอย่างแต่ละปีให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่าถ้าปีหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนเป็นพวกพื้นฐานเนาะ
ใช่แล้วก็แบบเป็นวิชามอด้วย
ใช่
วิชาคณะยังไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่
วิชาคณะจะเน้นไปที่แบบเราจะต้องเจาะไปรู้ว่าโฆษณาคืออะไรประชาสัมพันธ์คืออะไรแล้วแบบสองอันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงแต่เราก็มีการได้เขียนนะเขียนแบบเขียนบทความประชาสัมพันธ์แบบยกตัวอย่างมาว่าถ้าบริษัทนี้มีข่าวไม่ดีด้านนี้เราจะ
อืม ใช่ อืม ต้อง เราจะเขียนแบบแก้
แก้ปัญหาใช่เราต้องแก้ภาพลักษณ์ขององค์กรอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นอีกวิชาหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันโอเคนะมันสนุกด้วย
พี อาร์ ยังไง ใช่ค่ะ
โอเคในส่วนของปีสองนะคะส่วนมากเราจะลงมือทำมากกว่าเนาะมีอะไรบ้างนะ
ใช่ค่ะจะมีให้ปฏิบัติมากขึ้นก็จะมีการทำ
อืม
เอ็ม วี
อืม
การทำหนังสั้นหรือว่าการทำแบบลองทำ
รายการเออตอนนั้นเราทำรายการสนุกมาก
รายการ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่เป็นรายการที่ชื่อว่าโสดอยู่รู้ยังก็
เออ อยู่รู้ยังใช่ก็ในส่วนของ เอ็ม วี นะคะมันไม่ใช่แบบว่าให้ไปทำ เอ็ม วี มาคือเราอ่ะ
ใช่
จะมีโจทย์แบบว่าต้องทำเกี่ยวกับธีมนิทานแบบเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้แล้วก็จะต้องเอา
อืม
เอ็ม วี ของเราเนี่ยมาผสานให้กับธีมที่เราได้ใช่รวมไปถึงหนังสั้นเนี่ยเราจะต้องมีธีมเพราะว่าปีปีนั้นเหมือนเราจะต้องทำเป็นหนังเศร้า
อืม หนังเศร้า
ใช่แล้วเราก็มาฉายในโรงภาพยนตร์ของคณะแล้วก็มาดูด้วยกันค่ะ
ใช่
ก็ในส่วนของปีสองนะรู้สึกว่าชอบอันนั้นมากเลยที่เราต้องไปเป็นเอเจนซี่โฆษณา
อืม
ซึ่งทุกคนในทีมเนี่ยจะมีบทบาทแบบว่าคนนี้เป็นครีเอทีฟนะคน
ใช่ เป็นเอ อ
เออเป็นเอ
ี
อี เป็นไปไปคุยกับลูกค้าประสานงานนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องติดต่อ production house
ใช่
จริงๆแต่ว่าเป็นของสาขา
ค่ะ
เอ่อตอนนี้เป็น เอฟ ที พี ไปแล้วก็คือเราไปไป
เป็นภาพยนตร์กับโทรทัศน์
co กันใช่ก็คืออันเนี้ยเหมือนเราได้ทำงานในโฆษณาจริงๆเลยเป็นเอเจนซี่โฆษณาจริงๆเลย
จริง ค่ะแล้วเราก็มาถึงกันที่ปีสามกันแล้วนะคะที่เราเรียนอยู่ตอนนี้นะคะก็คือมันจะเป็นเน้นเกี่ยวกับการผลิตสื่อซะมากกว่านะคะมีทำ info ทำ Channel YouTube ทำ Channel TikTok แล้วก็แบบได้ถ่ายภาพ สินค้า
โฆษณาใช่ มันจะเรียนไปเรื่องของการถ่ายภาพโฆษณาเลยว่าแบบเทคนิคการถ่ายภาพโฆษณาเนี่ยเราจะใช้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าปีสี่ปีสี่เทอมสองอ่ะเรามาเรียนนะคะแต่ว่าเทอมหนึ่งเนี่ยเราจะไปฝึกงาน
ใช่ไปฝึกงานกันเทอม่แรก
ใช ซึ่งเทอมเทอมสองของปีสี่ส่วนมากเราจะเน้นไปที่การทำปริญญานิพนธ์
อืม
ก็เลยอาจจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คำถามที่สามนะคะ เข้ามารอบไหนใช้อะไรเข้ามา
ค่ะอย่างส่วนตัวเรานะคะเข้ามาในรอบที่สองนะคะเป็นรอบของโควตาค่ะตอนนั้นก็คือจะใช้ port พอแบบผ่านรอบ port เราก็คือเขาจะมีอาจารย์โทรไปสัมภาษณ์เราค่ะก็ตอนนั้นใช้แค่นั้นเลยแต่ว่าน้องๆต้องไปดูเกณฑ์อีกทีนึงนะคะเพราะว่ามันแบบอาจจะเปลี่ยนไปทุกปีอาจจะแบบไม่เหมือนกัน
ส่วนเราเข้ามาในรอบสี่ค่ะจะใช้คะแนน แกด แพด แล้วก็จะใช้ port ด้วยแบบว่าคือตอนแรกยื่นคะแนนก่อนแล้วถ้าเกิดเราติดอะค่ะเขาก็จะขอ portfolio เราแล้วพอเรายื่นไปอาจารย์ก็จะโทรมาสัมภาษณ์พอสัมภาษณ์เสร็จอาจารย์ก็บอกว่าเราเจอกันนะคะก็เลยอุ๊ยพูดอย่างนี้แปลว่าอ่าก็ได้เจอกันจริงๆใช่ค่ะ
ก็ได้เจอกันจริงๆ
ที่สี่นะคะ ชอบกิจกรรมไหนที่สุดที่เคยทำค่ะ
ค่ะกิจกรรมที่ชอบที่สุดนะคะของเราเป็นการถ่ายรูปใต้น้ำค่ะแต่ว่ามันน่ะไม่เกี่ยวกับโฆษณาแต่ว่ามันเป็นของวิชาของเออภาพยนตร์และการถ่ายภาพค่ะตอนนั้นมีรุ่นพี่ชวนไปถ่ายรูปใต้น้ำก็เลยแบบได้ไปลองเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากๆรู้สึกแบบเหมือนเป็น The Face Thailand อะทุกคน
อืม
แบบพี่บีอะประมาณนั้น
feel นั้น
ใช่เดี๋ยวจะขึ้นรูปตรงนี้ให้ดู
<laughs> ส่วนของเรานะคะเราก็ไปทำกับสาขาอื่นเหมือนกัน <laughs> นั่นก็คือสาขาทีวีตอนนั้นไปเล่นละครเวทีค่ะก็คือเล่นเรื่องมนต์รักลูกทุ่งโอเคกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบก็คือการทำ
ใช่ โฆษณาหนังสั้นแลคตาซอยค่ะ
ใช่ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นงานประกวดที่ทางแลคตาซอยเนี่ยจัดขึ้น
อืม
แล้วอาจารย์สาขาวิชาเรานะคะก็ส่งมาใช่ส่งแบบให้เพื่อนทั้งห้องเนี่ย
ให้เรามาลองทำอืม
ลองทำเลยแล้วเราก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เพราะว่าคิดว่า
ใช่
คือมันเหนื่อยแล้วอ่ะทุกคนปีสามอะเนาะแล้วก็แบบเอ้ยอ่ะอ่ะทำให้มันจบจบไปโทรศัพท์หนึ่งเครื่องตั้งปังได้รางวัล
อืม ตั้ง ได้รางวัลเป็นหนึ่งในยี่สิบของแบบระดับมหาลัย
ใช
แล้วเราติดหนึ่งในยี่สิบอ่ะทุกคน
่ คือหนึ่งในยี่สิบนี้ทุกคนได้รางวัลที่หนึ่งเหมือนกันหมดนะคะไม่ใช่แบบห่นึ่งสองสามสี่ห้าทุกทุกคนได้รางวัลชนะเลิศเหมือนกันหมด
ใช อืม ปิ่นมาก
แล้วแล้วนอกจากนี้นะคะที่คณะเราก็เอาโฆษณาเราเนี่ยมาฉายด้วยเดี๋ยวเราถ้าถ้าเจอเดี๋ยวเรา
ใช่ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูข้างล่าง
แปะไว้ให้ดูเลยก็คือ
วนไปเรื่อยๆอืม
ดีเวอร์
คำถามที่ห้านะคะ ไม่กล้าแสดงออกมาเรียนสาขานี้ได้ไหม
ตอบเลยว่าเรียนได้นะคะเพราะว่าอะไรคะ
ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเด็กโฆษณาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมานั่งออกกล้องทุกคนนะคะแต่ว่าใน่ส่วนของทำโฆษณามันก็มีแบบฝ่ายถ่ายภาพบางคนอ่ะชอบถ่ายภาพเพราะว่าเรียนโฆษณาก็มีแบบรู้สึกว่าชอบถ่ายภาพสินค้าเขาก็อยู่เบื้องหลังบางคนไปเป็นแนวแบบ
ใช อืม
ประสานงานก็มีบางทีมันก็ไม่ได้มาแบบมาเล่นโฆษณาตลอด
ใช
เพราะเป็นเด็กโฆษณาไม่ได้แปลว่าจะต้องแสดงโฆษณานะคะ
่ แบบว่าคือการทำงานทุกอย่างมันต้องมีทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเนาะแบบคนที่แบบไม่ค่อยอยากจะแสดงออกก็ไปอยู่เบื้องหลังก็ได้แบบแล้วแต่ความชอบของตัวเองละกันค่ะ
แล้วก็เบื้อง ใช่ ใช่ แต่มันก็จะมีบางวิชานะคะ ที่เขาก็จะให้ออกมา มันเป็นวิชา present เนาะ เหมือนแบบทุกคนอ่ะต้องฝึก
อืม
present ให้เป็น เขาก็จะให้ทุกคนเนี่ยออกมา present หน้าห้อง ย้ำว่าทุกคนค่ะ
ใช่แบบเรียงเลขที่เลยค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีความแบบแสดงออกกันบ้าง
อืม
แต่ไม่ถึงขั้นที่จะต้องมาแสดงออกต่อหน้าคนแบบทั้งมหาลัยอะไรเงี้ย อาจจะไม่
ใช่
คำถามที่หกนะคะ จบไปแล้วทำงานอะไรบ้าง
คือ
ต้องบอกเลยว่าคือ
มันมีให้เลือกเยอะ
มาก
มาก บางคนอาจคิดว่า อุ๊ย เรียนสื่อสาร เรียนนิเทศไม่มีงานทำ
อืม
ไม่จริงนะคะ
ใช่
มีเยอะมาก
รู้สึกว่าแบบถึงเราจะไม่ได้ทำงานอะแต่รู้สึกว่าในตลาดอะมันมีอะไรให้แบบ
มันมีเออใช่
เราไปทำเยอะมาก
คือบางทีอะ อะไปเป็นเอเจนซี่โฆษณาก็ได้
ๆอืม
ไปเป็น production ก็ได้
production
content creative ก็ได้หรือว่าจะไป่เป็นแบบช่วยทำ
ใช
YouTube แบบพวกยูทูบเบอร์ก็ทำได้
อืม
คือทำได้หมดเลย
บริษัทเอกชนก็ทำได้เป็นพวกเป็นพวก เอ อี เป็นแบบประมาณนั้นพีอาร์
อืม ไปไปอยู่ฝ่าย marketing ก็ยังได้เลยอะไรอย่างนี้
อืมก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจสาขาโฆษณาและประชาสัมพันธ์ของเราก็สามารถหารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็สมัครเข้ามากันเยอะๆนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทางเรานะคะ ก็มีเว็บไซต์ด้วย เอ็ม ซี ที อาร์เอ็ม
อืม
ยู ที ที ดอท คอม นะคะ ก็คือไปดูข้อมูลในนั้นได้ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็หวังว่าข้อมูลที่เราพูดไปนะคะ จะเป็นประโยชน์แก่น้องๆที่กำลังสนใจว่า
ใช่
อุ๊ย อยากเรียนโฆษณาจังเลย แต่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
อืม
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ
ใช่ค่ะถ้าแบบใครที่มีคำถามสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักมาถามพวกเราได้นะคะหรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรา ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาคอยตอบตลอด โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสาขาโฆษณาและประชาสัมพันธ์
อืม
ก็ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย